แบบจะเล่นในฐานะอะไรนะ
เมอร์ซี่ดี เมอร์ซี่ดีพีเอส <laughs> ชื่อก็บอกอยู่แล้ว <laughs> อ้าวนี่คืออะไรอ่ะทำไมมันในนี่อ๋อ defense ในสัตว์ตกใจเลย
รับก็ใส่นี้ไปก่อนแล้วกัน
เรียบร้อยมาที่ DPS ก็เรียบร้อยกูบอกเลยสัตว์
<laughs>
<laughs>
ลงแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ นี่นานาดีเปล่าวะ ทำไมกูกรอบทองวะ
กรอบทองไม่มีดาวแล้วแม่งดูหวงๆไงไปเลยนะ
เออมันดูแบบเหมือนพวกกระจอกอะ นี่เราเดี๋ยวดูกรอบเงินแล้วแบบดาวล้อมเดี๋ยวมันโคตรเท่อะดู
เออเท่กว่ากรอบทองไม่มีอะไรอีกแล้ว
โอ้ยมาล่ามาล่ามาหลวง โอ้ยแม่มา
ลิงมา
เอาไงฟาร่ายังไง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยใครตรงนั้นใครอะเลือดไม่พอใคร
เวงเวง ฟาร่าเดินดินอ่ะจ๊ะ
ลิงจะตายแล้ว
อุ้ยเฮียเมอร์ซี่จะตาย
มันที่ตายแล้ว
เออสวยครับผม
เอาไลฮาร์ดไกลเกิน เออฆ่านาไม่ได้นี่โกรธ
ไอ้นี่ พวกกูเคยถึง
อุ้ยอุ้ย
2,500 นะไอ้สัตว์
<laughs> แล้วก็ลงมาอย่างฉับไวนะครับผม
มันดูถูกพวกกูมากเกินไปได้ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
มองฟาร่าไว้
อุ้ยมันยิงกูอ่ะมัน
โอ้ป้อมไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยสัตว์ฟาร่าเนี่ย
เอ้ยชุบแล้วโอ้ยขอโทษ Destination หิวว่าทัน
วุ้ย มาที่เก้า
ฟาร่าอยู่ข้างบน
โอ้มันใส่วงให้อ่ะลูก
นี่ไง โอ้โหย
มันแค้นกูอ่ะฟาร่ามันแค้นกูอ่ะพี่
เอาไปตาย
โหนิดเดียวเองไอ้ซาเลียนะ อยากขึ้นที่สูงอะอยู่ตรงนี้อันตรายโคตร
เมา มากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมา
ใช่เหรอวะ
เมามากแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ให้สบายนะ
โดนรี
โอด
ข้างบนข้างบนข้างบน
<laughs>
อยากจะเจอเธออีกสักที
โอ้ยยิบหายโดนปลาห้ามฮิวก็จบ กลางโลช้าไปเปล่าอันเดอร์เวิลด์ อันเดอร์วูด
ชื่ออะไรนะ
จบพอยแรกจบ
ไม่จบหรอกสัตว์
ไอปอนรวมใคร
รวมตัวเดียวโอ้ย
ได้เหรอ
อ้าว
มันตายกันหมดแล้วทีมเราอ่ะ เจ็บ
Symmetra reporting.
เมอร์ซี่ DPS มึงเล่นแต่เป็นแต่ควยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นแบ็คดูเยอะ
เมอร์ซี่ DPS กูด่าเมอร์ซี่ DPS
เมอร์ซี่ DPS คือเพื่อนเราเอง <laughs> ซ้ายซ้ายซ้าย
ก็ดูแม่งเล่นแต่ละตัวเลย
ซิมไงซิมเอาไว้ defense ไง
เอาอีแม่แม่งก่อนเลยสัตว์
อุ้ยมันยิงกูไอเด็กเหี้ยเนี่ยดูดิดูดิ
โอ้ยโอ้โห
ดูดิ
เรียบร้อยจัดว่าวเจนบาบาโบ
ดูดิมันยิงกูไอเด็กเหี้ยเนี่ย Really
โอ้ย
มีคนอยู่ในนั้นไหม ถ้าไม่มีเจ้จะได้ไปปอนไปปอนฆ่ามัน
นี่กูนั่นแหละ กูนั่นแหละ
อะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้
ตอนล่วงไปเลยไอ้เหี้ย
ไอพี่เป็นไก่เล่นเกมสร้างความเดือดเดือดให้เกมนี้เลยดีกว่า
0 to 2. Switching sides. Prepare to attack. Select your hero.
เพราะภาพถ่ายได้ก็มาแค่ผ่านผ่านตา ไม่มี ฉันมี
Routing power to forward barrier.
มึงแค้นทุกตัวไอสัตว์
ได้แค่มองเธอ
อะไรไม่เลือกตัว
ว่าเธอ
คิดอยู่
มาเมื่อไหร
ซิมเซิมฮิวรวมฮิวหมู่ ฮิวหมู่ฮิวเดี่ยวใช่กูมีซับแต่กูอยากเล่นนี่เป็นไง
I love your new album.
ที่รอเธออยู่
5, 4, 3, 2, 1. Attack.
ตายตายตาย
Capture objective A.
โอ้เหี้ยอะไรบินได้วะนายสัตว์
เอ้าใคร เอ้ยพึ่ง
อืม
ใจ
อะไรวะ
ไม่ได้หลุด AFK สัตว์
ใช่ AFK รีจอยก่อน
เข้าไปเพื่อนเข้าไปเพื่อน
ลงแล้วแล้ว
สวยครับผม
อ่า
เข้ามาทำเหี้ยอะไรเหยิน
เพราะฉันคือเกมคือเทมที่รอเธออยู่
แน็กกันตีไหมไม่มีกูไม่มีอย่าเพิ่งแน็กใจเย็น
รู้ <laughs> ใจเย็นดิ
ลืม
เล่นตัวอะไรวะ
ทำไมไม่มากันอ่ะฝั่งนู้น มาแล้วมาแล้วทางขวาทางขวาทางขวาสี่ตัว
เอาว่าขวา
อุ้ยครับไอ้เอ็กโคอยู่ข้างบน
เฮ้ยสตาร์ทใครอ่ะ
สตาร์ทใครไม่รู้สตาร์ทเราสตาร์ทเขาสตาร์ทเขาก็มี
หวย
สตาร์ทเราก็มาเมอร์ซี่ดีพีเอสเรียบร้อยชุบ นะฮะไปไงไปวิวเรียบร้อยโอ้โหติดแท็บ
บอลมียังบอล
จังเกตจังเกตเอาจังเกตให้ตาย
ตายแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
เดือดสัส
นะฮะเอออะไรฮะเสียอะไรฮะเสีย
ก๊อฟดีว่าระวังเนิบนิด
เออใช่เดี๋ยวรีบไม่ได้ถ้าหุ่นแตกก่อนมันจะไม่ทัน เดี๋ยวรีบแล้วเดี๋ยวรีบแล้วโอเค
เออ
ทางซ้ายสองตัวทางขวาก็สองตัวเหมือนกันโอ้โห
คิดว่ามึงเล่นเป็นคนเดียวเหรอฟาร่าฮะฮะ
เล่นต้องเล่น
คิดว่ามึงเล่นเป็นคนเดียวเหรอไอสัตว์ฟาร่าไอ้เหี้ยกูไม่ต้องมีเมอร์ซี่ด้วยไอ้สัตว์
Score 2-2. Switching sides.
Prepare your defenses. Select your hero.
Interacity
คือเทียมคือทีมที่รอเธอ ไปรอเขาทำเหี้ยอะไรควาย
เอาใจเย็นดิ
อินไปหน่อย เต้นได้ก็เต้นไปนะฮะ
โยกก็ได้
แทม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 
Attackers incoming in 30 seconds.
ดันไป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 
กายมึงอยากลองมาดูเด็กกรุงเทพมหานครนะ
ตามใคร อะไรนะ
ลองมาดูเด็กกรุงเทพมหานคร
โอ้
อะไรวะน่ะ
มันเท่ตรงไหนเนี่ยถามจริงๆเลย
ดาจิมดาแจ๊ดไง
ถามจริงๆเลยมันเท่ตรงไหน
ดาจิมดาแจ๊ดอ่ะ
สแควตแควตสแปดแปดแว้นแว้นแบบอย่างงั้นงั้นอ่ะ
ป้านะอานะแม่สาวหน้ามน
Attackers
ตัวถึงตน
10 โมงเช้าแล้วยังไม่ได้นอน
เนี่ยเพลง
ก็ไม่ต้องนอนดิเหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปจากใต้ดิน ค่อนข้างจะบ้า
กันไว้ได้นานที่สุด
เรามีเวลาเท่าไหร่นาที40ฝั่งโน้นใช่ไหมเฮ้ยสุดยอดติดแถบสุดยอดสุดยอด
ตายไปหนึ่ง
ทางขวาเข้ามาแล้วหนึ่งตัวไอ
ขวา
ซิกมา ไอ้มันไม่เข้าอ่ะดีว่าถอยหลังมา มีสไนมีแอชมีแอช
ไม่เข้าใจ
มีใครเลื่อนรถไหม
ตาม
ซิกมาเข้ามาตรงกลาง You see that อุ้ยทางขวาก็มานะลูกนะ
โอ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูด
มอยร่ามอยร่ามอยร่ากับ ซัมวัน มันจะเข้าแล้ว50วิ
โอ้ย
ฟาร่าฟาโลอยู่ข้างบนฟาร่าฟาโล
สวยครับผม
ไอ้มันชุบมันชุบ
มาที่ชุบมาที่ชุบ มึงชุบผิดตัวแล้วคือใช้ความไม่นี่ของมึงหมดไปแล้ว
เฮ้ยนั่นตายนั่นจะตายจังแกถอยมาก่อนเออ เอาละเมียนติแล้ว ทีนี้ก็อย่าให้กูตาย
ก็กูจะมีละกูจะมีละ
ให้กูตายอย่าให้กูตาย
เฮ้ยเดี๋ยวมากรอบอย่าตาย
ผมว่า เขาล่มก่อนเขาล่มก่อน แล้วรีบพายมา เออ เราทานเสร็จนี้นะผม สุดยอดครับผม
โอ้ยเฮียโดนไอ้เฮียซิกมาดูดหมดเลย
โดนไอ้นี่ด้วยโดนไอ้นั่น
เออระเบิดระเบิด โอ้โหทุกอย่างทุกทาง
อุ้ยสุดยอด ใครเหลือใครเนี่ย
มันจริงๆมันจริงๆ
ข้างบนฟาร่าอีกตัวนึงกูมองไม่เห็นเออ
เดือดจริงๆ
มัน
ไอ้นี่เหี้ย
<coughs>
ไนท์แทมโบลิน
Score 2-2.
ไม่มีแพ้แล้วด้วยว่ะ
มีเสมอ
ไนท์เคส
Prepare to attack. Select your hero.
แทมบูรินเขียนงี้เหรอวะ
มันไม่มันต้องเขียนแทมโพลีนเปล่าจริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยแทมบูริน
จอกกันนะกูเล่น พอกูเล่นฟาร่าแล้วก็จอกกันนะพวกมึงอ่ะสัตว์
อาจจะไม่มีตัวเอมเปล่า
ทำงาน ขายยาให้ข้างบ้าน
ขายทำเหี้ยเหรอวะไอสัตว์
อ้าว
2 นาที 49นะชิวๆ
Attack
สักหนึ่งข้อก็ชนะแล้ว
ก็ไม่นานนะ2 นาทีก็
Think you can keep up with me?
ก็มันก็ให้พอๆกับพอยแรกกันแหละ
ไม่
พอยแรกมันให้กี่นาทีพอยแบบพอยแรกแบบตอนไม่ได้ overtime
ตายเด็ด
4อ่ะ
Nice ทัมบูริน มา
One.
มา
Attack.
บึ้ม เอาอีกแล้วฟาร่าอีกแล้ว เอ้ยเมอร์ซี่เกือบตายเฮ้ย
ระวังหยิบแถบเหยียบอะไรนะแถวเนี้ย อันตราย
เอ้ยมีป้อมมีป้อมระวังมีป้อม
มีทุกอย่างมันมีทุกอย่าง
โหมีทุกอย่างอ่ะ
ไม่ใช่มีแค่ป้อมไม่มีทุกอย่างถ้า
มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรกูบอกเลย
ที่มอง มีทั้งโล่ทั้ง อะไร เข้าไงหรอก What is the plan เฮ้ยทะเลแตก
เลยแตก กูกำลังพยายามทลายโล่มันอยู่
ฮะ เฮ้ยฟาร่าเสียนี่ ส่งมันลงไปข้างล่างแล้วไปที่พอยต์ไปเจอที่พอยต์เลย
โลซิกกงจะ โลซิกกงแตกแล้ว
ทะเลอยู่ทางนี้ ทะเลแตกแล้ว โล่ซิกมาแตกแล้วโอเคยึดโอเคอาริกาโตไซมัสซาเดี๋ยวมา
ยังยัง ยัง ยัง
Victory.
แม่งวันนี่แน่เดี๋ยวมาเลยสัตว์
Play of the game.
นี่ล่ะ
อาโตเรียสเนี่ยเหรอ มันยิงกูดูดิมันยิงกูเว้ย แล้วมันก็อันติพวกมึงไง
โอ้โหแหลกลาน
ไม่มีใครเห็นเลย
เก่งตาเดียวเองอ่ะ
บอกเขาดิ
แรปท้องถิ่นกูแรปบ้าบิดกูแรปไทย
คนไทยทั้งนั้น
7K High Energy Q 28เลยสัตว์พ่อมึงจะโหดไปไหนวะน่ะ
โหดโหดให้เขาหน่อยไป